จากจุดที่เราจะใส่สาบนะ เราวัดขึ้นมา3นิ้วค่ะ อย่างนี้นะ แล้วเราก็บากหัวอย่างเขาค่ะ อย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านตัดความยาวของปลายแขนเสื้อเชิ้ตที่มีสาบอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าให้เราตัดเอาขึ้น3นิ้วนะคะ อันนี้นะคือความยาวที่วัดมากับลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยค่ะ เดี๋ยวเราล้อสาบปลายแขนออกแล้วก็สาบที่เราจะเจาะตรงนี้ออกหมดเลยนะคะ เราล้อทุกอย่างออกให้ได้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เก็บขี้ด้ายออกให้หมดนะ แล้วเรามาตัดความยาวแขนเลยค่ะ ตัวนี้ลูกค้าให้เราตัดความยาวขึ้น3นิ้วนะคะ เราก็ตัดจากริมผ้าเลยนะคะ ขึ้นมา3นิ้วค่ะ ตัดรวมเผื่อเย็บเลยนะคะ แล้วจากจุดนี้นะคะ จากจุดที่เราจะใส่สาบนะ เราวัดขึ้นมา3นิ้วค่ะ อย่างนี้นะ แล้วเราก็บากหัวอย่างเขาค่ะ อย่างนี้นะคะ พอเห็นไหมคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราตัดผ้าออกเลยค่ะ แล้วเราตัดอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะเหมือนกันอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ เราเริ่มเย็บสาบเส้นนี้ก่อนนะคะ เขาก็จะมีรอยเส้นด้ายเดิมที่เขาเย็บไว้นะคะ เราก็เย็บตามเขาเลยนะ พอเย็บแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราจับอย่างนี้นะ จับพับอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราจับอย่างนี้นะคะ เย็บตรงที่เราบากหัวไว้นี่นะคะ ให้ติดกันกับสาบเส้นเล็กเลยนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ด้านนอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนด้านในก็จะได้ลักษณะนี้นะ เห็นไหมเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเย็บสาบฝั่งนี้เลยนะคะ ก็จะมีรอยเดิมของเขาอยู่เนาะ เราก็เย็บตามรอยเดิมของเขาขึ้นไปเลยนะคะ ช่วงนี้เราค่อยๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราทำไม่ดีตรงหัวนี้มันจะเบี้ยวนะคะ เราก็พลิกตรงปลายหัวนี้นะคะ ที่เราเย็บติดกันกับตัวที่เราบากไว้นะ เข้าไปอยู่ใต้ในนี้นะคะ เห็นไหมเนาะน้องขวัญพยายามซูมให้เห็นนะคะ แล้วเราก็เย็บขวางตามรอยเดิมของเขาเลยนะคะ ตรงนี้เราหมุน2รอบนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ เห็นหรือเปล่าเนาะน้องขวัญพยายามให้เห็นนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราเจาะสาบอีกข้างนึงเนาะ แล้วก็ค่อยมาใส่ปลายแขนทีหลังนะคะ เราก็เย็บสาบด้านล่างนี้ก่อนนะคะ จับอย่างนี้นะคะ จับอย่างนี้พลิกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราจับอย่างนี้นะคะ แล้วเราเย็บตรงที่เราบากสามเหลี่ยมนี้ไว้นะคะ ให้ติดกันกับสาบเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ด้านในก็จะได้ลักษณะนี้นะ แล้วเราเย็บชิ้นนี้ติดเลยค่ะ ก็เย็บเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขามีรอยเส้นด้ายเดิมอยู่นะคะ จับปลายอันที่เราเย็บบากหัวไว้เนี่ยนะคะ กับสาบอันเล็กนี่นะ จับยัดเข้าไปในนี้นะคะ พอเราเจาะสาบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะสองข้างนะ อันนี้ก็คือด้านนอกนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ด้านในก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ ก็จะเหมือนเดิมของเขานะคะ ก่อนที่เราจะร้อนนะคะ เราดูก่อนนะคะว่าตรงนี้นะคะของเขาเป็นยังไงนะ พอเวลาเราเย็บกลับคืนก็จะได้เหมือนเดิมของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ปลายแขนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเอาสาบมาใส่กันกับปลายแขนนะคะ เราวัดความกว้างของรอบสาบก่อนนะคะ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้อยู่ที่ 10 นิ้ว 1 กระเบียดนะคะ ที่น้าขวัญให้วัดเพราะว่าตอนที่เราตัดผ้าขึ้นไป 3 นิ้วนะคะ ความใหญ่ของผ้าช่วงนี้ค่ะ มันจะใหญ่กว่าปลายเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาเก็บไว้ที่ตรงจีบของแขนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแขนใหญ่เกินไป เราจะมาเก็บไว้ตรงนี้ตลอดไม่ได้นะคะ เราจะต้องเก็บตะเข็บด้านข้างเข้านะ อันนี้ไม่ได้ใหญ่เกินไปค่ะน้าขวัญก็เลยจะเอามาเก็บไว้ตรงที่จีบของแขนเสื้อนะคะ เราก็วัดดูนะคะให้ได้ 10 นิ้ว 1 กระเบียดเนาะ เหลือเท่าไหร่เราก็เอาไปทำเป็นจีบนะคะ สองข้างเราก็วัดให้ได้เท่ากันนะคะ แล้วเราจับจีบเลยนะ เอาเข็มหมุดกัดไว้ค่ะ พอเราทำได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าปลายแขนเลยค่ะก่อนที่เราจะเย็บนะคะ เราก็สังเกตดูนะคะว่ารอยเส้นด้ายเดิมเขาอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็เย็บไปตามรอยเส้นด้ายเดิมของเขานะ เพราะว่าตอนที่เราวัดตัดผ้าเนาะ เราวัดรวมเผื่อเย็บไปแล้วนะคะ เราวัดจากริมผ้าไปนะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเย็บเราก็ต้องเย็บตรงรอยเดิมของเขานะคะ ถ้าเราวัดพอดีกันนะคะ พอเวลาเย็บออกมามันก็จะได้พอดีกันนะ อันนี้ด้านในนะคะ นี่ด้านนอกนะ เดี๋ยวเย็บอีกข้างหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะก็เย็บเสร็จอีกข้างนะคะนี่ด้านในนะ อันนี้นะคะพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะด้านนอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะก็จะออกมาเป็นเหมือนเดิมของเขานะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะได้ลักษณะนี้นะออกมาก็จะเป็นเหมือนเดิมของลูกค้านะคะ คลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะอย่างไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยนะคะคลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ